สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันดีอีกมื้อหนึ่งค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดินทางแต่เช้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องใบเฟิร์นนะคะ หมอลำเดชา หมอลำศิริพรค่ะ จะไปประชุมผู้ปกครองลูกสาวนะคะ แล้วมีข่าวดีเนาะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมารับชมนะคะว่าข่าวดีคืออีหยังเนาะพี่น้องนะคะ ตอนนี้หมอลำเดชาก็ทำการล้างรถค่ะพี่น้อง ก่อนจะออกเดินทางเนาะพี่น้องนะคะ ล้างรถตอนเช้าน้องข้าวหอมก็ยืนส่งกำลังใจให้คุณตานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ <laughs> อ้าว ล้มซ้ำพี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะ หลานสาวข่อยปะ ล้างรถแล้ว แล้วก็เดินทางกันเลยค่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศวิวหน้ารถเนาะพี่น้องนะคะ เบิ่งน้องข้าวหอมพี่น้อง เอ้ย คักขนาดเลยสาวข้าวหอม มาชมวิวหน้ารถกันค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้ารถของการเดินทางของเรานะคะ พี่น้องคะ จากโรงเรียนนะคะ จากบ้านไปโรงเรียนก็บ่ไกลนะคะ พี่น้องคะ ระยะทางประมาณ 5 กิโลเนาะพี่น้องนะคะ 4 ถึง 5 กิโลนะคะ กะเวลาไปฮับไปส่งน้องใบหม่อนก็สิใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ไปฮับไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนเนาะนะคะ ทางผ่านโรงเรียนก็จะมีบิ๊กซีนะคะ พี่น้อง โอ้ ได้เที่ยวม่วนนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ภาพบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสสวยสดงดงามล่ะค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยงาม บรรยากาศดีนะคะ พี่น้อง บ่ฮ้อนนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้สิฮอดโรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวมากลับรถเนาะพี่น้องนะคะ กลับรถแล้วแล้วก็ เพราะว่าโรงเรียนน้องใบหม่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราต้องกลับรถค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้เราก็กลับรถมาแล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าโรงเรียนนะคะ บรรยากาศทางเข้าโรงเรียนของน้องใบหม่อนนะคะ พี่น้องคะ โรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้านะคะ เห็นบ่พี่น้อง ป้ายแวบๆอยู่ซ้ายมือนะคะ พี่น้องคะ สิริเกศน้อมเกล้านะคะ เราก็เดินทางมาถึงในบริเวณโรงเรียนแล้วนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ผู้ปกครองก็ทยอยมาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ค่อยๆทยอยมาแล้ว มื้อนี้ศิริพรมาสายแน่นะคะ พี่น้อง ตื่นสายค่ะพี่น้อง <laughs> มาปึ๊บเราก็ต้องมาลงชื่อเข้าร่วมประชุมก่อนนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ ลูกๆก็เห็นแม่ก็ยกมือหวัดดีกันนะคะ อันนี้เป็นเพื่อนๆของน้องใบหม่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เซ็นชื่อเสร็จแล้ว แล้วก็มาหาที่นั่งกันค่ะทุกคน โอ้ย คนมาหลายค่ะพี่น้อง หาหม่องนั่ง หาหม่องนั่งซะก่อนนะพี่น้องนะคะ หาหม่องนั่งแล้วแล้ว เอาหม่องนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวสิไปทางหน้าหลายค่ะพี่น้อง บ่ค่อยมักทางหน้าปานใดนะคะพี่น้อง เอาคนหลังๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งนะคะ บรรยากาศนะคะ เนี่ยค่ะ คนมาหลายค่ะ ผู้ปกครองก็มาหลายแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้ศิริพรมาสวยนะคะ มื้อนี้ค่ะ วันนี้มีข่าวดีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวศิริพรน้อยสมบูรณ์จะแจ้งให้เบิ่งในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะคะ หลังจากถึงเวลาแล้วนะคะพี่น้อง ทางคุณครูนะคะ เขาก็จะมีวิดีทัศน์นะคะ ให้ได้ดูนะคะ ความสำเร็จค่ะ ของโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้าและนักเรียนคุณครูทุกคนนะคะ ว่ามีกิจกรรมใดแน่นะคะพี่น้อง ที่ทางโรงเรียนเพิ่นได้จัดกิจกรรมนะคะ แล้วนักเรียนของเฮานะคะ ประสบความสำเร็จค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวิดีทัศน์ภายในโรงเรียนนะคะ บรรยากาศของโรงเรียนนะคะ ให้เบิ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะคะพี่น้อง ครูเขาก็จะให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ว่านักเรียนคนใดนะคะ มีผลงานเป็นแนวใดแน่นะคะพี่น้องคะ นักเรียนชั้นไหน ม.ไหนนะคะ มีผลงานแบบไหนบ้างนะคะ คุณครูเขาก็จะแจ้งให้เบิ่งในวิดีทัศน์ค่ะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ เราก็ดูไปเรื่อยๆ จออาจจะเล็กหน่อยนะคะทุกคน ศิริพรก็นั่งไกลพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาสิมีวิดีทัศน์ตัวนี้ให้เบิ่งเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆล่ะค่ะพี่น้องคะ นะคะ เฮาก็เบิ่งของเฮาไปเนาะพี่น้องนะคะ หลังจากเราดูไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้เราได้ดูว่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ของทางโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เฮาก็เบิ่งตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องนะคะ ค่ะ เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง ขากล้องก็เอามาอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าศิริพรก็มือบ่นิ่งคือว่านั่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บ่แม่นตากล้องนะ มือฉมังนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ปกครองก็ทยอยมาอยู่นะคะ ก็มีคนทยอยมาอยู่ทุกคน ก็บ่ได้มาสายแต่เฮาดอกเนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่อยู่มาดูในคลิปวิดีโอของหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ได้เห็นนะคะว่าการทำงานของทางโรงเรียนเป็นแนวใด พู้นนะพี่น้อง ได้ถ้วยรางวัลนะคะพี่น้อง หลายแฮง ถ้วยรางวัลต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทางสนามนะคะพี่น้องคะ กิจกรรมวอลเลย์บอลชายหาด ซึ่งลูกสาวของศิริพรก็อยู่ในหั้นนะคะพี่น้องคะ เห็นแล้วก็ปลื้มใจภูมิใจเนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่าน้องใบหม่อนนะคะ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเนาะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของนักเรียนนะคะ ที่ ชิงทุนนะคะได้นะคะ ชิงทุนไปเรียนต่อได้เนาะพี่น้องนะคะ ไปเรียนตามมหาลัยต่างๆนะคะ พี่น้อง บางคนก็เลือกอุบล บางคนก็เลือกขอนแก่นเนาะพี่น้องนะคะ แล้วแต่ลูกๆแต่ละคนนะคะ เขาจะเลือกสรรไปเนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เก่งทุกคนเลยนะคะ นักเรียนของโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้านะคะ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการกีฬา ด้านการสอบชิงทุนนะคะ เก่ง พี่น้องยอมรับเลยค่ะว่าเก่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นนักเรียนผ่านการเข้าเลือกเข้าศึกษาต่อนะคะ ปี 2566 ก็คือปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่จบไปปีนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นเด็ก ม.6 ของปีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะได้ไปเรียนต่อนะคะ นี่ค่ะ คือผู้ที่สอบชิงทุนผ่านเนาะพี่น้องนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกๆคนด้วยนะคะ ที่สอบชิงทุนผ่านเนาะนะคะ น้องใบหม่อนตอนนี้ก็อยู่ ม.5 นะคะ ก็รอเบิ่ง ม.6 ล่ะค่ะพี่น้องว่าใบหม่อนจะได้บ่นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็มารอลุ้นกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศการชมวิดีทัศน์ของภายในโรงเรียนนะคะ พี่น้องคะ เฮาก็เบิ่งนำกันจนจบนี่ล่ะเนาะพี่น้องนะคะ เบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะ ส่วนข่าวดีที่หมอลำศิริพรเกริ่นไว้ตั้งแต่หัวข้อนะคะว่าข่าวดีอีหยังนั่น ข่าวดีก็คือน้องใบหม่อนค่ะพี่น้อง น้องใบหม่อนเพิ่นเซอร์ไพรส์แม่ว่ามื้อนี้นะคะ เพิ่นได้รับทุนค่ะพี่น้อง ได้รับทุนการศึกษาการเรียนดีเด่นนะคะ และได้ใบประกาศนียบัตร โอ้ย แม่ก็ยิ้มตั๊วเนาะพี่น้องนะคะ พู้น นั่งถักเปียตังแยงตังแยงตังแยงนั่นล่ะพี่น้อง เปียอันคู่สีฟ้านั่งอยู่ขวามือนะคะ หว่างหั้นเนาะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของทางโรงเรียนเนาะพี่น้อง เพิ่นจุดธูปไหว้พระเนาะพี่น้องนะคะ เพื่อจะได้ทำพิธีนะคะ กล่าวเว้าเนาะ ทุกอย่างกับผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ตาม เขาเรียกอะไร ตามข้อของโรงเรียนเนาะพี่น้องนะคะ ตามการกำหนดการนะคะ ตามกำหนดการเนาะ ศิริพรก็จะบอกบ่ถูกแน่นะคะ ขออภัยนะคะ หลังจากนั้นก็มาเว้านะคะ เนื้อหาสาระต่างๆนะคะ ที่ทางกิจกรรมโรงเรียนมีอยู่นะคะ กับทางผู้ปกครอง แล้วก็ทางโรงเรียนเนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พาเบิ่งบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้อง ว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องนะคะ ทุกคนก็ด้านหน้าก็จะว่างๆหน่อยเนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่าไผก็บ่อยากไปนั่งหน้าเนาะพี่น้องนะคะ ศิริพรผู้หนึ่งล่ะค่ะ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็จะบ่นั่งหน้านะคะ <laughs> <laughs> มันจะเป็นตัวเด่นหน้ากล้องเกินไปนะคะทุกคน ก็เลยไม่อยากนั่งหน้าเท่าไหร่นะคะ ก็ขอนั่งท้ายๆดีกว่าเนาะพี่น้องนะคะ นะคะ ก็พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ ขึ้นมาพบพูดคุยพบปะนะคะ กับผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ก็เพิ่นก็เว้าหลายอย่างอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ศิริพรก็จำได้แน่บ่ได้แน่นะคะ พี่น้องคะ เนี่ยค่ะ หลังจากเว้าขึ้นไปแล้วนะคะ ก็เตรียมนะคะทุกคน เตรียมที่จะมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนแล้วนะคะพี่น้องคะ เตรียมที่จะมอบทุนการศึกษา มื้อนี้นักเรียนได้รับทุนการศึกษาหลายคนค่ะพี่น้อง มื้อนี้นักเรียนได้รับทุนการศึกษาหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องใบหม่อนด้วยนะคะ เด็กหญิงจีรภา สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ได้รับทุนการศึกษาค่ะ อยู่ในระดับชั้น ม.5 นะคะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ อันกล้องก็อยู่ไกลค่ะพี่น้อง ก็แนวบ่ฮู้เนาะว่าจะได้มีการรับทุนนะคะ แล้วก็มีการให้ใบประกาศนียบัตรเนาะ ศิริพรก็เลยบ่ได้ไปนั่งทางหน้าพี่น้อง ก็เลยอาศัยซูมเอาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นระดับชั้นต่างๆนะคะ ตั้งแต่ชั้น ม.1 ขึ้นไปค่ะพี่น้อง ม.1 ก็จะมีหลายห้องนะคะ ม.1/1 ม.1/2 ม.1/3 นะคะ มาฮอดชั้น ม.6 เนาะพี่น้องนะคะ โรงเรียนนี้จะมีแต่ระดับมัธยมต้นถึงมัธยมปลายนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กน้อยที่ได้รับทุนทุกคนนะคะ ก็จะทยอยค่ะพี่น้อง ทยอยออกไปรับทุนนะคะ เป็นนักเรียนเรียนดี ไม่ติดศูนย์ ไม่ติดรอนะคะ ที่จะได้รับทุนในจุดนี้นะคะ ซึ่งการทำทุนตัวนี้ขึ้นมา ศิริพรก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เด็กน้อยค่ะ มีความกระตุ้นค่ะพี่น้อง ว่าฉันจะไม่ติดศูนย์ ฉันจะไม่ติดรอนะคะ เด็กจะได้กระตุ้นนะคะ มีความขยันในการเรียน ในการส่งงานของทางคุณครูเนาะพี่น้องนะคะ เด็กทุกคน บางคนเนี่ย โอ้ย อยากได้ทุนคือหมู่เด้ เขาจะมีความขยันขึ้นมานะคะ พู้นพี่น้อง ยืนถ่ายหมู่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ผู้น้อยๆ จ่อยๆ ยืนถ่ายหมู่นะคะ กำลังจะขึ้นไปรับแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นรอบรับใบประกาศนียบัตรแล้วนะคะ ใบเกียรติบัตรเนาะพี่น้องนะคะ เว้าผิดนะคะ ขอโทษขออภัยไว้นำนะคะ อันนี้จะได้รับทั้งทุนและรับใบเกียรติบัตรนะคะ ทุกคนค่ะ ของคนเรียนดีค่ะ ที่เกรดสูงค่ะ เกรดเฉลี่ยสูงนะคะ ที่เกรดเฉลี่ยสูง ก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรหรือใบเกียรติบัตรนำเนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาพาเบิ่งค่ะพี่น้อง บรรยากาศของลูกๆนะคะ นักเรียนที่ได้มีผลงานการเรียนดีเด่นค่ะพี่น้องค่ะ ได้รับใบประกาศนียบัตร พู้นพี่น้อง คนสุดท้ายหมู่ค่ะพี่น้อง คนสุดท้ายเพื่อนเลยนู่น ย่างลงมาแล้วพี่น้อง น้องใบหม่อนของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็หลังจากนักเรียนนะคะ รับใบประกาศนียบัตรและรับทุนการศึกษาแล้วนะคะ ทาง ผอ. นะคะ เพิ่นก็จะมากล่าวโอวาทกับนักเรียนคือเก่านะคะพี่น้อง เว้าแล้วก็ตบมือให้เพิ่นเนาะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะ